ซื้อก๋วยเตี๋ยว ในช่างก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะ
ตัวนี้2 นิ้วนะครับ 9,000 กว่า
สวัสดีครับ สวัสดีเช้านะครับเนาะที่วัวแดงวิลล่านะครับเนาะวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะเป็นวันหยุดนะครับ พักผ่อนเนาะพอดี นั่นแหละมาที่บ้านนะครับ2-3 วันแล้วเนาะแถวสวายจีกนะครับสวายจีกก็อยู่ไม่ไกลจากที่เราไปตลาดเมื่อวานนะครับ ก็กินอาหารเช้าอาหารเช้าก็อร่อยนะครับ เป็นมีกินน้ำพริกแมงดาที่เราไปซื้อในตลาดของเมื่อวานนั่นเองแล้วก็กินกับถั่วมีไข่เจียว ผักชะอมนะครับอร่อยมากๆเลย พักผ่อนวันนี้ มาหลายวันก็ไม่ได้พักผ่อนอะไรมากมายนะครับ ก็ มา เดินมาดูวัวแดงด้วยกันดีกว่านะครับ
ปลาไหมลูกปลา ปลา ปลาตัวใหญ่นะ ปลาตัวใหญ่มากนะตัว
เสียงนี้เหมือนแบบ ให้น้ำมนต์อ่ะ
2-3 โลนะ ปลาปลาเลย ปลา ปลา
โอ้ยดูกันนี้ดิ
ปลาทับทิม
ใหญ่มากเลยปลา
อร่อยมากนะปลาทับทิม อร่อยกว่าปลานิลเยอะ
มาครับมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนาะก็มาที่บิ๊กซีบุรีรัมย์นะครับ ก็นั่นแหละมากับ หลายๆคนนะครับ ที่เห็นในคลิปของวันนี้เนาะ พอดีน้องอยู่ไหนไม่รู้น่าจะไปซื้อของนะครับ ไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยว ในช่างก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะ นานมากไม่ได้มากินที่นี่คือแบบ หลายปีอะครับ
We are at Big C. No voices.
ไหวเปล่านะ
เอฟ
หลังจากเราซื้อของที่บิ๊กซีนะทีนี้เราก็มาซื้อของที่ดีโฮมนะครับ ก็มาซื้ออุปกรณ์การเกษตรที่ขาดนะครับ ก็เป็นพวก ท่อ PE ขาดอยู่ 200 เมตรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สปริงเกอร์นิดนึงนะ โอเค let's go เข้าไปข้างในกัน ครับ
ทำไมนายช่างชอบมาดูโฮม
ดูโฮมนะครับ ดูโฮมก็ สินค้า มีหลากหลาย หลายหลายตัวราคาสินค้าเหมือนกันแต่ตัวคนแบบเขาเรียกอะไรราคา price ไม่เท่ากันนะครับ มีหลายเกรด มีตัวเลือกเยอะ
แล้ว ของนายช่างนี่คือปั๊มอะไร
ความเสมอนะครับ ตัวนี้ของอะไรของเนิร์สนะ ตัวนี้2 นิ้วนะครับ 9,000 กว่า ตัวนี้ พวกโซลาร์เซลล์ไม่ได้ซื้อดูโฮมนะเพราะว่า ดูโฮมก็ เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงไม่เหมือนแบบ ร้านที่ขายโดยตรงนะครับ
แผงใหญ่มากเลยนะ
จะถูกมาครับป่ะโอเค นี่ พัดลม แค่พัดลมอย่างเดียว
เฮ้ยทำไม 2,000 กว่าบาทเองเหรอ
ใช่พัดลมตัวเดียวอ่ะ 2,000 กว่า
พัดลมตัวเดียวเอ็ม
แล้วแบตล่ะ
แบตก็แบตนี่ครับ
นู่นไงราคามันนู่นไงแบตนั่นไง
แบต 2,100 ครับ
เอาแล้วก็คือไม่อันนี้คือไม่เกี่ยวเนาะ
ก็คือไม่เกี่ยวเลย
อ๋อไม่รวมแบต
โชว์เฉยๆมาโชว์
ไม่รวมแบต ครับ รวมแล้ว 6,000 กว่า
โอ้
<laughs>
ครับ
<coughs>
นิ่ม เนี่ยดีอันเนี้ย ไปลองมาตั้งหลายร้านทุกที่อ่ะไม่มีแบบ
ก็ตอนนี้หมดไปประมาณ 1,700 บาทครับ
เกือบเสร็จแล้วนะครับเลยอีกอย่างหนึ่งเนาะที่น้องไปซื้อที่ร้านขายยานะครับร้านขายยาสำหรับการเกษตรนั่นเองนะครับก็แวะตลาดนิดหน่อยนะพอดีซื้อไก่ด้วยนะครับ แล้วก็พอดีน้องซื้อนี่มานะครับเป็น ขนุนเนาะถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าแจ็คฟรุตนะครับนานมากไม่ได้กินขนุน คือรสชาติอร่อย อร่อยมากก็คือมันไม่สุกมาก แต่มันอร่อยอ่ะ เนี่ย
มันมีเลือด
ห่ามห่ามเขาเรียกห่าม
หามใช่อร่อย กลิ่นหอมไม่แรง อร่อยมาก
ปกติมันจะเนื้อมันจะเละๆ
บอกควร